ไป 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 หนีไปผู้เดียวก็ไปเว้ยมึงนี่ ไป ไปอยู่นำแม่พุ้น ไป ไป โอ้ย งัวน้อยตัวนี้ บ่อยู่นำแม่เว้ย ไปผู้เดียวสะแลนสะแลน โอ้ย ไปหากินหญ้าพุ้น ไป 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 ปล่อยงัวกินหญ้านำริมฝายพี่น้อง งัวน้อยตัวนี้มันบ่อยู่นำแม่มัน มีแต่มันอยากไป กิน กิน หญ้ามันก็มีหลายอยู่ มันคือบ่กิน กิน กิน มันก็สิไคกว่ากินเฟืองแห้งอยู่ตัวเว้ย หญ้าก็อ่อนๆ อยู่ ประโยชน์เติบอยู่งัวนี่ มันกินกะยานะ บ่อยากเว้ย บังคับมันบ่ได้ดอก กิน กิน <coughs> น้ำมีเต็มฝายก็กินเด้อ อย่าให้แต่ตักให้กินหลาย หากินกับคนตักเว้ย น้ำมันในหิมฝายก็กิน ประโยชน์อยู่ มันก็กินสมยามแล้งล่ะ มีแนวใดก็กินไปแนวนั้นล่ะ บ่แม่นสิเลือกกินหญ้าดอน มันบ่มีเด้อหญ้ายามนี้เด้อ <coughs> มื้อนี้ก็ลมคือเก่าอยู่พี่น้อง บ่ทันหยุดอยู่ ทั้งแดดทั้งลมมื้อนี้ นี่เป็นชีวิต วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาพี่น้องเอ้ย ค่ำมาบ่ายส่ำหนึ่งก็เลี้ยงงัว เอางัวออกกินหญ้า ยามมื้อเช้ามามีเวียกก็เฮ็ดไป เฮ็ดไปก๊อกๆ แก๊กๆ นำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนเฮาพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ แบบชีวิตชาวนาลูกทุ่งพี่น้อง หากินหาอยากไปตามไฮ่ตามนา ตามฮั้วตามสวน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดาปกติพี่น้อง เคยเฮ็ดมาเนาะ ครับ เคยเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่เฮา ก็แบบนี้แหละครับ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ก็บ่คือผู้ทำงานอยู่ในห้าง ในบริษัทปานใดละพี่น้องเอ้ย เฮาทำงานแบบพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา หากินหาอยากแบบธรรมชาติ ครับพี่น้อง ส่วนมากก็เหลือแต่ผู้เฒ่านั่นล่ะอยู่บ้านส่วนมากพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าเหล่าหลานเขาก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศแหน่ อยู่เมืองกรุงแหน่ บริษัทนั่นบริษัทนี่ก็ว่ากันไปพี่น้อง แต่ว่าผู้เฒ่ากับส่ำแต่เฮาเจ้าข้อยนี่ก็อยู่นำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หากินไป เอาลูกเอาหลานให้เขา ครับ นี่คือวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮา ชีวิตแบบบ้านๆ ครับ บอกง่ายๆ ปลูกกล้วยปลูกหยังขึ้น ปลูกกอไผ่กอหยังขึ้น พอบ่ได้ไปหาทางอื่นยาก มีอยู่ในสวนเจ้าของก็มีแนวกินเฮาก็กินไปพี่น้อง อยากอิหยังเฮาก็ปลูกขึ้น ครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาไป ตกรอบปีมาเฮ็ดนาคือเก่า เฮ็ดไฮ่คือเก่า เฮ็ดสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผมลุงกีมาปล่อยงัวเลี้ยงครับ ปล่อยงัวเลี้ยงกินหญ้าตามริมฝายนี่พี่น้อง หญ้าไว้นามันโป่งหลายพี่น้องเอ้ย ครับ